มาแล้วครับ แนวทาง แนวทางนอยวันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้าแล้วครับวันนี้ วันที่สิบเก้า เดือนมกรา สองห้าหกแปด ชุดใหญ่นะครับ อันนี้ชุดเต็ม อันนี้ชุดฝันนะครับ เลขฝัน เลขฝันก็มีพี่น้อง วันนี้ ชุดใหญ่ อันนี้ตัดมาให้เรียบร้อยวันนี้ จัดไปคือเก่าพี่น้อง วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเน้นมากนะครับ เบาๆวันอาทิตย์ วันอาทิตย์น่าจะเบิ้ลนะครับจักรอบหนึ่ง มันน่าจะมาเบิ้ลจักรอบหนึ่งวันอาทิตย์ ช่วงนี้หวยเบิ้ลบ่อยนะครับ อันนี้เมื่อวาน วันจัดไปนะครับเข้าทุกรอบ อันนี้เมื่อวานเนี่ย ของเมื่อวานนะครับเข้าชุดเด่น ชุดรองก็เข้า ชุดธรรมดาก็เข้า เข้าทุกรอบครับเมื่อวาน ชุดเต็มก็เข้า วันจัดหนักเลย พ่อกิจเข้าสามตัวด้วย จัดไปครับคือเก่ามานี่ ว่านเขา เฉพาะกิจกับเขากาศาสตร์กับเขา บนราง พิเศษกับเขาบนราง ปกติเข้า บนนะครับปกติ ที่เข้าบนเพราะว่าข้างล่างเป็นเลขเบิ้ล วี ไอ พี ก็เข้าบนล่างเหมือนกันครับ จัดไปครับมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เบาๆไม่ต้องหนักเน้นนะครับ วันนี้มีชุดไทยมาให้ ชุดไทยล่างมาให้ ชมก่อนนะครับ เผื่อไปชอบลอตเตอรี่ เนี่ยงวดที่แล้วเห็นไหมงวดที่แล้ว หวยชุด เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้ว ข้างบนเข้าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับ ข้างล่างก็ออกเข้าสองสามครับชุดไทยนะครับนี่ ชุดไทยมาให้ชมก่อนนะครับวันนี้ งวดที่แล้วเข้าตรงๆ <coughs> ทั้งบนทั้งล่าง นี้งวดใหม่นะครับ วันนี้ล่างมาสาม ล่างมาสามก็ มีเยอะหน่อยนะครับ หาลอตเตอรี่พี่น้อง มันมาล่างมาสาม ชุดชุดเต็มนะครับนี่ชุด ชุดไทยบนออกบนล่างนะครับ ดูกันนะครับ ใครชอบตัวไหน จัดไปครับ เข้าทุกรอบเข้าทุกงวด ถ้า ถ้าสามมาก็ คัดมาให้แล้วนะครับ นี่ หวยล่าง ถ้าสามมาก็มีแค่นี้นะครับ ต่อไปครับตรงๆครับ เอาคลิปนี้สมเพลนี้ก่อนนะครับ โชคดีทุกท่านครับวันนี้ เอาน้อยไปก่อนพี่น้องจัดหนัก จัดเต็ม ไปเรื่อยๆ แต่วันนี้วันอาทิตย์ เบาๆหน่อยนะครับวันอาทิตย์ น่าจะมาเบิ้ลสักรอบหนึ่ง